แสงสุดท้ายของวันทอ ประกายอ่อนๆในห้องครัวบรรยากาศเงียบสงัดราวกับโลกหยุดหายใจภาวนาจ้องมองจานเปล่าที่ล้างเสร็จไปนานแล้ว แต่เธอก็ยังคงแช่มืออยู่ในน้ำสบู่อุ่นๆราวกับว่าการวนนิ้วไปตามขอบจานซ้ำๆจะช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของเธอไว้กับความจริงได้นอกหน้าต่างท้องฟ้าเป็นสีม่วงครามเข้มหม่นๆราวกับกำลังอัดอั้นห้องเต็มไปด้วยเสียงหึ่งๆของเครื่องล้างจานเหมือนเป็นเสียงหัวใจของเครื่องจักรที่เข้ามากลบความเงียบเหงาที่แฝงอยู่เบื้องล่างความเงียบที่ไม่ได้อบอุ่นหรือปลอบโยนแต่กลับหนักอึ้งเหมือนหมอกที่คลืบคลานเข้ามาปกคลุมชีวิตของเธอมันเป็นความเจ็บปวดที่คุ้นเคยในอกจนเธอแทบไม่รู้สึกอะไรแล้ววีระสามีของเธอนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นแสงสลัวๆของทีวีทอดเงาไปทั่วผนังพวกเขาไม่ได้คุยกันมาหลายชั่วโมงแล้วสิถ้าจะให้พูดตรงๆคือไม่ได้คุยกันจริงๆมาหลายปีแล้วต่างหากชีวิตคู่ของพวกเขาไม่ได้พังทลายลงด้วยการทะเลาะ หรือการทรยศหักหลังแต่มันค่อยๆกัดกร่อนไปช้าๆเหมือนหาดทรายที่ถูกคลื่นซัดอยู่ไม่หยุดภาวนาในวัยสี่สิบสองรู้สึกเหมือนผีในบ้านของตัวเองใช้ชีวิตไปวันๆตามกิจวัตรที่ไร้ความหมายเธอยังจำวันเก่าๆที่มีวีระได้ดีตอนนั้นความเงียบของพวกเขาไม่เหมือนตอนนี้เลยมันเป็นความเงียบที่อบอุ่นเหมือนผ้าห่มผืนใหญ่ในคืนที่หนาวเย็นพวกเขาหัวเราะกับกับข้าวที่ทำให้แอบหอมแก้มกันตามทางเดิน และวางแผนอนาคตที่ไม่เคยคิดว่าจะสิ้นสุดแต่ระหว่างทางความอบอุ่นนั้นได้จางหายไป อาชีพการงานของวีระกลืนกินชีวิตของเขาจากเลิกงานดึกก็กลายเป็นทำงานวันหยุดภาวนาเติมเต็มช่องว่างด้วยงานบ้านกับข้าว หรืออะไรก็ตามที่ทำให้ความว่างเปล่าหายไปพวกเขายังนอนเตียงเดียวกันแต่เขาก็หันหลังให้เสมอโทรศัพท์ของเขาส่องสว่างอยู่ข้างหัวเตียงเป็นกำแพงเงียบๆที่กั้นระหว่างพวกเขาภาวนาสงสัยว่า พวกเขาหยุดพยายามกันตั้งแต่เมื่อไหร่และตัดสินใจว่าการอยู่ร่วมกันอย่างเงียบๆและสุภาพแบบนี้มันพอแล้วหรืออย่างไรเสียงฝีเท้าหยุดความคิดของเธอลงแม่ครับเสียงทุ้มๆอบอุ่นและลังเลดึงเธอออกจากความหม่นหมองภาวนาหันไปใบหน้าที่ยังเปียกชื้นอยู่ด้วยน้ำจากจานเห็นเจมยืนอยู่ที่ประตูเขาเป็นลูกเลี้ยงของเธอลูกชายของวีระกับภรรยาเก่าในวัยยี่สิบสามปีเจมตัวสูงกว่าที่เธอจำได้ผมสีเข้มของเขาไม่เรียบร้อยเล็กน้อยรอยยิ้มอายๆปรากฏบนริมฝีปากการปรากฏตัวของเขาเติมเต็มห้องในแบบที่เธอไม่คุ้นเคยราวกับแสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาในวันที่ท้องฟ้าขมุกขมัวหัวใจของภาวนาเต้นแรงอย่างไม่คาดคิด มีอะไรหรือเปล่าเธอถามขณะเช็ดมือกับผ้าเช็ดจานเสียงของเธอมั่นคงกว่าที่รู้สึกเจมชูเข็มขัดหนังที่หัวเข็มขัดบิดเบี้ยวคือผมว่ามันหักเขาหัวเราะเบาๆแม่ช่วยดูหน่อยได้ไหมครับสายตาของเขาสบกับเธอมีบางอย่างในนั้น ไม่ใช่แค่ความต้องการความช่วยเหลือ แต่เป็นความรู้สึกสบายๆของใครบางคนที่ไม่ได้แบกรับความเดียวดายของเธอเอาไว้ ภาวนาตกใจว่าคำขอของเจมส์ดูเป็นธรรมชาติแค่ไหนราวกับว่าพวกเขาทำแบบนี้อยู่เสมอเหมือนห้องครัวนี้เป็นของพวกเขาเธอหัวเราะโตเป็นควายแล้วยังจะให้แม่ซ่อมเข็มขัดให้อีกเหรอเจมส์หัวเราะและเดินเข้ามาใกล้เข็มขัดห้อยในมือ ก็ลองหัวเราะไปสิมันติดแม่ลองแล้วแต่ยังไงก็ไม่ออกเธอถอนหายใจและยื่นมือออกไปเอามาดูสินิ้วมือของเขาสัมผัสกับเธอแผ่วเบาตอนเขาส่งเข็มขัดให้เธอเป็นการสัมผัสเพียงเสี้ยววินาทีที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่น่าตกใจ และไม่คาดคิดภาวนาจ้องไปที่หัวเข็มขัดมือของเธอเคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณ ดึงหนังที่เริ่มเก่าเจมอยู่ใกล้ๆลมหายใจของเขาแผ่วเบาอยู่ใกล้ไหล่ของเธอ และเธอรู้สึกตัวตนของเขาอย่างชัดเจนความอบอุ่นจากตัวเขากลิ่นน้ำหอมอ่อนๆทำให้หัวใจของเธอเต้นเร็วเป็นจังหวะที่เธอไม่ได้รู้สึกมาหลายปีแล้วทันใดนั้นหัวเข็มขัดก็คลายออกกางเกงยีนของเจมหลุดลงมาเล็กน้อยเผยให้เห็นผิวส่วนบนของขอบกางเกงเขาขยับตัวกลับ และหัวเราะเบาๆแต่สายตาของภาวนากลับจ้องมองนานเกินไปก่อนที่จะรีบตวัดสายตาไปที่ใบหน้าของเขาเจมกำลังมองเธออยู่สีหน้าของเขาอ่านไม่ออกเป็นการผสมผสานระหว่างความขบขัน และอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นทำให้บรรยากาศตึงเครียดสงสัยจะเกินเยียวยาแล้วเธอพูดเสียงในลำคอแห้งผากเจมพยักหน้าและรีบคาดเข็มขัดครับดูเหมือนจะเป็นแบบนั้น ชั่วขณะหนึ่งไม่มีใครขยับตัวผ้าเช็ดจานยังคงเปียกอยู่ในมือของเธอเป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวที่เธอยึดไว้ขณะที่ชีพจรเต้นอยู่ใต้ผิว แม่ไปจัดการของก่อนนะเธอบอก และถอยหลังไปหนึ่งก้าวเจมยังคงยืนอยู่ตรงนั้นสายตาของเขายังคงมองมาที่เธออีกครู่หนึ่งก่อนจะหันหลังเดินไปตามทางเดินขณะที่เขาเดินออกไปภาวนาได้แต่ยืนนิ่งๆจ้องมองพื้นหัวใจของเธอเต้นรัวเหมือนกลองที่เธอเมินเฉยไม่ได้ คืนนั้นเธอนอนไม่หลับข้างวีระเสียงกรนของเขาเต็มห้อง และหลังของเขาก็เป็นเหมือนกำแพงที่เธอก้าวข้ามไม่ได้เธอมองเพดานใบหน้าของเจมส์รอยยิ้มของเขาความใกล้ชิดของเขาฉายซ้ำไปมาเหมือนเงาที่ติดอยู่ในหัวมันควรจะจางหายไปแต่กลับไม่เลยมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนเป็นคำสารภาพที่เธอไม่ได้ตั้งใจจะทำออกมา ไม่กี่วันต่อมาทุกอย่างเป็นเพียงภาพที่พร่ามัวเต็มไปด้วยความตึงเครียดภาวนาบอกตัวเองว่า เธอคิดไปเองว่าสายตาของเจมส์ที่มองมานานๆเสียงของเขาที่อ่อนลงเวลาที่พูดกับเธอ หรือร่างกายของเธอเองที่เปลี่ยนไปเมื่อเขาเข้ามาในห้องเธอเป็นแม่เลี้ยงของเขาพระเจ้านั่นคือเส้นที่ต้องขีดเส้นแบ่งที่ต้องมีกฎแต่เส้นแบ่งก็เบลอได้เมื่อมีใครบางคนก้าวเข้ามาใกล้เกินไป และเจมส์ก็กำลังก้าวเข้ามาไม่ได้เป็นอย่างโจ่งแจ้งหรือมีเจตนาชัดเจนแต่เป็นในแบบที่เล็กน้อย และเงียบๆอย่างตอนเช้าที่เขายื่นมือไปหยิบแก้วในตู้เหนือหัวเธอหน้าอกของเขาสัมผัสแผ่วเบาที่หลังของเธอ หรือตอนเย็นที่เขาเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นเท้าเปล่าผมเปียกหมาดๆจากการอาบน้ำถามว่า เธอกำลังอ่านอะไรอยู่เหมือนกับว่ามันสำคัญภาวนาเริ่มรู้สึกกลัวที่จะอยู่กับเขาตามลำพัง แต่เธอก็โหยหาที่จะได้อยู่ด้วยความรู้สึกที่ขัดแย้งกันทำให้เธอรู้สึกมึนงง แล้วก็มาถึงคืนที่มีพายุวีระไปประชุมที่เชียงใหม่ เป็นการเดินทางที่เขาไม่เคยชวนเธอไปด้วยอีกแล้วท้องฟ้าเป็นสีเทาเข้มอากาศหนาแน่นไปด้วยกลิ่นฝนภาวนาขดตัวอยู่บนโซฟาพร้อมกับผ้าห่ม และหนังสือที่เธอไม่ได้อ่านบ้านรู้สึกใหญ่เกินไปเงียบเกินไปเสียงฟ้าร้องข้างนอกทำให้เธอสะดุ้งความเงียบไม่ได้อยู่ในบ้านเท่านั้นแต่อยู่ในตัวเธอด้วย มันเป็นช่องว่างที่เธอเติมไม่เต็ม เสียงฝีเท้าทำลายความเงียบตามด้วยเสียงเซรามิกเบาๆผมชงชามาให้เจมพูดขณะเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับแก้วชาสองแก้วภาวนาเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ ไม่ต้องก็ได้เธอบอกแต่เขาเพียงแค่ยักไหล่แล้วยื่นแก้วให้เธอรู้สึกว่าต้องทำนิ้วของเขาสัมผัสกับเธอตอนที่เธอยื่นมือไปรับความรู้สึกเหมือนไฟแลบขึ้นอีกครั้งเจมนั่งลงข้างๆเธอไม่ได้นั่งตรงข้ามหรือในระยะที่ปลอดภัย แต่เป็นข้างๆเธอเลยใกล้พอที่เธอจะรู้สึกถึงความอบอุ่นจากแขนของเขาผ่านผ้าห่มเสียงฟ้าร้องอีกครั้งดังสนั่น และภาวนาสะดุ้งเล็กน้อย ไม่ชอบพายุเหรอครับเจมถามเสียงอ่อนโยนเธอหัวเราะตาของเธอมองไปที่หน้าต่าง ไม่ใช่พายุหรอกแต่เป็นความเงียบบ้านหลังนี้เงียบเกินไปเวลาที่วีระไม่อยู่เจมมองมาที่เธอ สายตาของเขามั่นคง บ้านที่เงียบหรือแม่ที่เงียบครับคำถามนั้นเหมือนก้อนหินที่ตกลงในน้ำนิ่งๆสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วตัวภาวนาหันไปหาเขาอย่างตกใจ อาจจะทั้งสองอย่างเธอสารภาพเสียงเบาๆเขาพยักหน้าตาของเขาล็อกกับตาของเธอ มองเห็นเธอในแบบที่รู้สึกว่ากำลังเปิดเผยตัวเองอย่างดิบๆและเปราะบางภาวนาขยับชายผ้าห่มขึ้นเป็นการเชื้อเชิญเล็กๆเจมลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็สอดตัวเข้าไปใต้ผ้าห่มทั้งคู่ไหล่ชนกันความอบอุ่นจากผ้าฝ้าย และแสงไฟจากโคมไฟที่ทอดเงาเป็นจังหวะพายุโหมกระหน่ำอยู่ข้างนอกแต่ข้างในโลกหดเล็กลงเหลือเพียงพื้นที่ระหว่างพวกเขา ภาวนาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากตัวเขาจังหวะการหายใจของเขาหัวใจของเธอ เต้นระรัวผิวของเธอมีชีวิตชีวาในแบบที่ไม่เคยเป็นมาหลายปีเธอเหลือบมองเขา และสายตาของเขาก็อยู่ที่เธอแล้วมั่นคง และไม่หลบหนีไม่มีอารมณ์ขันในสายตาของเขามีเพียงบางสิ่งที่น่ากลัว และเป็นจริงพายุคำรามเสียงฟ้าร้องเขย่าหน้าต่างราวกับว่าพวกมันก็กำลังเก็บซ่อนความลับอะไรบางอย่างภาวนาอยู่นิ่งๆเข่าของเธอชิดกันแก้วชาถูกลืมไว้บนโต๊ะเจมอยู่ใกล้พอที่จะรู้สึกได้ถึงความร้อนที่แผ่ออกมาจากผิวของเขา ความใกล้ชิดที่ทำให้ความทรงจำของเธอราวกับกำลังสัมผัสได้ไม่มีใครพูดอะไรกันเลยคำพูดคงจะทำลายสิ่งที่เปราะบางที่กำลังก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเขาบรรยากาศตึงเครียดเหมือนบางอย่างกำลังจะขาดชีพจรของเธอดังอยู่ในหูเข้ากับจังหวะของสายฝนชายผ้าห่มถูกแขนของเจมปัดโดน และถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้สัมผัสกันแต่เธอก็รู้สึกได้ถึงการหายใจของเขาในทุกครั้งที่เขาหายใจสายฟ้าแลบแสงสว่างจ้าไปทั่วห้องภาวนาสะดุ้งเล็กน้อย แม่โอเคไหมครับเจมส์ถามเสียงต่ำตั้งใจให้เธอได้ยินเท่านั้นเธอกลืนน้ำลายและพยักหน้าก็แค่พายุเขายื่นศีรษะมาหาเธอเล็กน้อยผมไม่คิดว่าแม่กลัวพายุหรอกครับเขากระซิบเบาๆภาวนามองเขา แล้วกลัวอะไร เขาไม่ได้ตอบด้วยคำพูดแต่เขาค่อยๆยื่นมือมาปัดผมที่ปกหน้าเธอออกปลายนิ้วของเขาแตะกับแก้มของเธอเบาๆสัมผัสที่เบาจนอาจคิดไปเองแต่มันก็ทำให้การหายใจของเธอหยุดลง มันไม่ควรเกิดขึ้นเธอกระซิบเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน งั้นก็บอกให้ผมหยุดสิ เจมส์บอกเสียงหนักแน่นภาวนาอ้าปากแต่ไม่มีคำพูดใดๆออกมาส่วนที่อยากจะผลักเขาออกไปนั้นหายไปแล้วจมลงไปในความอบอุ่นจากสายตาของเขาเธอโน้มตัวเข้าไป และจูบนั้นอ่อนโยนในตอนแรกลังเลราวกับกำลังลองบางอย่างที่เป็นสิ่งต้องห้ามแต่มันไม่ได้อ่อนโยนอยู่นานความเหงาที่สะสมมาหลายปีไม่ได้คลี่คลายอย่างแผ่วเบา แต่มันระเบิดออกมาจูบลึกขึ้นเป็นเหมือนการปลดปล่อยทุกอย่างที่ภาวนาเก็บกดไว้มือของเจมส์เลื่อนมาที่เอวของเธอการสัมผัสของเขาอ่อนโยนและเคารพนิ้วของเธอกำเสื้อของเขาไว้ เพื่อยึดตัวเองไว้กับความเป็นจริงขณะที่โลกกำลังหมุนริมฝีปากของเขามีรสชาติของดอกคาโมไมล์และฝนและบางอย่างบางทีอาจจะเป็นความหวังหรือความเยาว์วัยเธอไม่รู้ว่าพวกเขากอดกันอยู่นานแค่ไหนท่ามกลางพายุ ที่กำลังโหมกระหน่ำอยู่ข้างนอกราวกับสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวพวกเขาเธอรู้เพียงแค่ว่า ในอ้อมกอดของเขาเธอรู้สึกว่ามีชีวิตอยู่ เมื่อพวกเขาผละออกจากกันหายใจติดขัดสายตาของพวกเขาจ้องมองกันและกันช่วงเวลานั้นเปราะบาง และหนักอึ้งเจมวางหน้าผากลงบนหน้าผากของเธอ บอกผมว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาด เขากระซิบภาวนาหลับตาลงหัวใจของเธอกรีดร้องคำตอบหนึ่งแต่ในหัวกลับคิดอีกอย่าง แม่ไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไร เธอบอกอย่างตรงไปตรงมานิ้วโป้งของเขาลูบคางของเธอเบาๆงั้นก็มาหาคำตอบไปด้วยกัน คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่ก็เหมือนฟ้าร้องไปด้วยกันฟังดู เป็นไปได้แต่พวกเขาไม่ใช่แค่คนสองคนพวกเขาผูกพันกันด้วยใยแมงมุมของครอบครัวประวัติศาสตร์และวีรภาวนาดึงผ้าห่มให้แน่นขึ้นความรู้สึกผิดที่หนักอึ้งลงมาไม่ใช่ความรู้สึกผิดที่รุนแรง แต่มันเป็นความรู้สึกผิดที่เงียบเงียบเหมือนเงาในมุมห้องเธอยืนขึ้นเข่าของเธอไม่มั่นคง แม่ขอเวลาสักครู่นะเธอบอกโดยไม่มองเขาเจมพยักหน้าและปล่อยเธอไป ในห้องน้ำเธอจ้องมองตัวเองในกระจกไม่มีรอยลิปสติกเลอะไม่มีแก้มที่แดงก่ำมีเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่มีดวงตาที่เหนื่อยล้า ที่เพิ่งทำสิ่งที่คาดไม่ถึงและน่ากลัวคือเธอไม่ได้รู้สึกเสียใจเธอสาดน้ำเย็นใส่หน้า แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้เวทมนต์นั้นสลายไปเมื่อเธอกลับลงมาเจมยังอยู่ที่เดิมนั่งอยู่บนโซฟาจ้องมองเตาผิงที่ว่างเปล่าสายตาของพวกเขาประสานกันและเธอก็นั่งลงฝั่งตรงข้ามในครั้งนี้เพราะต้องการระยะห่าง แม่ไม่ควรจูบเรา เธอบอกในที่สุดปากของเจมกระตุกเล็กน้อยไม่ใช่อารมณ์ขันแต่เป็นความเจ็บปวด แม่หมายความว่าแบบนั้นจริงๆเหรอเธอพยายามจะหาคำพูดแม่หมายถึงแม่ไม่ควรจูบ แต่แม่ต้องการเขาพยักหน้าผมก็เหมือนกันความซื่อสัตย์นั้นเจ็บปวดนาฬิกาดังในความเงียบภาวนากอดตัวเอง มันไม่จบสวยแน่เจมเพราะลูกเพราะแม่เพราะผมเป็นลูกเลี้ยงของแม่เขาพูดต่อเธอพยักหน้าเขาจ้องมองมือตัวเอง ผมไม่ใช่เด็กนะครับแม่ผมรู้ว่ามันดูเป็นยังไงแต่ผมรู้ว่าผมรู้สึกยังไง ผมเห็นแม่ผมเห็นแม่มานานแล้วคำพูดของเขาทำลายบางอย่างในตัวเธอไม่ใช่หัวใจแต่เป็นเกราะป้องกันเจมยืนขึ้นเว้นระยะห่างให้เธอ ผมจะขึ้นข้างบนแล้วนะแต่ถ้าอยากคุยหรือไม่คุยผมก็อยู่ตรงนี้เธอเฝ้ามองเขาจากไปพายุข้างนอกเริ่มจางหายไปแต่เสียงก้องของมันยังคงเต้นอยู่ในสายเลือดของเธอความเงียบไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป มันหนักอึ้งไปด้วยผลลัพธ์ที่ตามมาแสงยามเช้าลอดผ่านม่านทอดเส้นสีทองไปทั่วพื้นภาวนานั่งอยู่บนโซฟาผ้าห่มยังคลุมตัวเธออยู่ชายเย็นชืด และไม่ได้แต่ต้องเจมนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเท้าแขนบนเข่าของเขาสายตาของเขามองพื้นไม่มีใครพูดอะไรกัน เพราะหลังจากพายุผ่านไปแล้วมันเหลือเพียงน้ำหนักของสิ่งที่ถูกซัดพังไปภาวนาทำลายความเงียบ แม่ควรหยุดเราตั้งแต่แรกเจมไม่ขยับแม่เสียใจหรือเปล่าเธอมองเขามองผู้ชายที่มองเห็นเธอในขณะที่คนอื่นไม่เคยเห็น ไม่เธอกระซิบ แต่มันไม่ได้ทำให้ถูกเขากำกรามแน่นแต่สายตาของเขาอ่อนลง ถูกกับผิดมันไม่ชัดเจนตั้งแต่ที่เราหยุดแซงทำเป็นแล้ว แม่มีสามีแล้วเธอบอกด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเจมเงยหน้าขึ้น สามีที่ไม่เห็นแม่สามีที่ปล่อยให้แม่แบกรับความเหงาคนเดียว น้ำตาคลอต้าเธอ แซงทำเป็นว่าแม่ไม่ได้เป็นคนที่ไร้ตัวตนในชีวิตแต่งงานของตัวเองมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันเขากล่าวเบาๆคำพูดของเขาเป็นเหมือนกระจกและภาวนาก็ไม่สามารถหันหนีได้ เธอยืนขึ้นเดินไปที่ครัวเพื่อต้องการพื้นที่อ่างล้างจานว่างเปล่า แต่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้นมือของเธอกำเคาน์เตอร์เจมเดินตามมาไม่ได้เข้ามาใกล้เกินไปเพียงแค่อยู่ตรงนั้น ลูกเริ่มมองแม่แบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอถามโดยหันหลังให้ตั้งแต่แม่เริ่มไม่ถูกมองเห็นเขาบอกผมเฝ้ามองแม่หดเล็กลงทุกปีถึงแม้ว่าเสียงหัวเราะของแม่จะยังดังอยู่ก็ตาม แม่กำลังจางหายไปและผมเกลียดเขาที่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น เธอหันกลับไปสบตาเขา ลูกเกลียดพ่อของลูกเหรอ ผมสงสารเขาเจมบอก ที่เขามีสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ตามหาแต่ไม่รู้ตัวว่ามันกำลังจะหลุดมือไป เขาเดินเข้ามาใกล้ พอที่จะอยู่ใกล้ๆผมไม่ได้ขอให้แม่หนีไปกับผมผมขอให้แม่ไม่หลอกตัวเองว่า เมื่อคืนมันคืออะไร ภาวนาหายใจอย่างสั่นเทา มันคืออะไรความจริงเขากล่าว อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งหรืออาจเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่เตือนให้แม่รู้ว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่เจมหยุดที่ประตู ถ้ามันมีแค่เราสองคนไม่มีตำแหน่งไม่มีอดีตแม่ยังจะกลัวอยู่ไหมคอของเธอแห้งผากไม่เธอบอกก่อนจะหยุดตัวเองได้เขายักหน้า ผมจะรอเขาพูดและจากไป บ้านเงียบแต่ไม่เหงาภาวนาเดินไปทั่วทุกห้องมองชีวิตของเธอราวกับว่ามันเป็นของคนอื่นรูปแต่งงานจดหมายหมอนอิงทุกอย่างดูไม่เหมือนของเธอในห้องน้ำเธอ จ้องมองตัวเองในกระจกมองไม่เห็นความรู้สึกผิดแต่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตวันนั้นผ่านไปในความวุ่นวายของการทำงานที่ไร้ความหมายทำอาหารดูดฝุ่นพับผ้าเช็ดตัวเจมกลับมาตอนพลบค่ำการปรากฏตัวของเขาทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปภาวนานั่งอยู่ที่โต๊ะในครัวถ้วยกาแฟเย็นชืดอยู่ในมือเขาอยู่ตรงข้ามเธอ รอคอย แม่ไม่เสียใจเธอบอกในที่สุดแต่แม่แซงทำเป็นว่าโลกไม่มีอยู่ไม่ได้แม่ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆมาตลอดไม่ได้มีความสุขไม่ได้น่าเศร้าแค่มั่นคง แล้วในคืนเดียวแม่ก็จำได้ว่าการที่ถูกมองเห็นมันเป็นยังไง เจมหายใจออกเบาๆ การที่รู้สึกถึงบางอย่างจริงๆไม่ได้ทำให้มันถูกต้องเสมอไปเธอกล่าวต่อผมไม่ได้ขอให้แม่ทิ้งชีวิตไปเขากล่าว ผมกำลังถามว่าแม่ต้องการอะไรที่จริงแท้ไหม ภาวนามองเขาเห็นเด็กชายที่เคยช่วยเธอถือของเห็นวัยรุ่นที่เคยมาขอคำแนะนำเรื่องมหาวิทยาลัย เห็นผู้ชายที่เข้าใจเธอดีกว่าวีระเคยเข้าใจ แม่ไม่รู้เธอบอกอย่างซื่อสัตย์ แม่ขอเวลาเจมพยักหน้าผมไม่ไปไหนหรอกถึงแม้มันจะจบลงแค่นี้ผมก็จะยังเป็นคนที่มองเห็นแม่น้ำตาหยดลงมาที่แก้มของเธออย่าซ่อนมันเขากล่าวเบาๆเธอหายใจเข้าลึกๆลูกทำให้แม่ลืมได้ยาก บางทีเราก็ไม่ได้มีไว้เพื่อลืมความเงียบเข้าปกคลุมแต่เป็นความเงียบที่สงบภาวนายืนขึ้นเดินไปที่หน้าต่างดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าท้องฟ้าเป็นสีทอง และลาเวนเดอร์เจมลุกขึ้นเพื่อที่จะไปผมจะไปพักบ้านเพื่อนสักพักนะให้แม่ได้มีเวลาคิดเธอหันไป ขอบคุณนะเขาลังเลสัญญากับผมอย่างหนึ่งได้ไหมไม่ว่าแม่จะตัดสินใจยังไงทำเพื่อตัวเองไม่ใช่เพราะว่าคนอื่นคาดหวังแต่เพราะมันคือความจริง เธอพยักหน้าและเขาก็จากไป คืนนั้นภาวนานอนหลับ โดยเปิดหน้าต่างทิ้งไว้กลิ่นดินที่เปียกชื้นฟุ้งไปทั่วห้องเธอฝันถึงชิงช้าที่ระเบียงถ้วยกาแฟ และมือของผู้ชายที่เอื้อมมาจับมือเธอไม่ได้เป็นการครอบครองแต่เป็นการยึดเหนี่ยวเธอไม่รู้ว่าเป็นมือของเจมส์หรือเปล่า แต่เธอรู้ว่าเธอจะไม่ยอมใช้ชีวิตที่เธอค่อยๆจางหายไปเรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความรักหรือการหักหลังแต่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ถูกมองเห็นมานานเกินไป และมีใครบางคนมองเห็นคุณในที่สุดนอกจากนี้ ยังเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ทบทวนเรื่องขอบเขตและความยินยอม โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนความใกล้ชิดไม่ว่าจะทางอารมณ์หรือร่างกายต้องอาศัยความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกันเรื่องราวของภาวนา และเจมส์แสดงให้เห็นว่าเส้นแบ่งที่เบลอสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ตามมาได้ แต่ก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการสื่อสาร และการตระหนักรู้ในตัวเองหากคุณกำลังเผชิญกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนให้เวลาตัวเองในการทำความเข้าใจความรู้สึกและกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนการขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ หรือเพื่อนที่ไว้ใจได้สามารถช่วยให้คุณตัดสินใจได้สอดคล้องกับคุณค่าของตัวเอง สำหรับทุกคนที่รับชมขอบคุณที่มาร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวคำสาบานที่พังทลายนี้การสนับสนุนของคุณมีความหมายกับผมมากถ้าเรื่องราวนี้ โดนใจคุณกดติดตามแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเราเพื่อรับชมเรื่องราวที่เจาะลึกเข้าไปในจิตใจของมนุษย์ต่อไป